99 99
เริ่มให้จองตั้งแต่วันนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยคือได้เลยตอนเนี้ยคือปลุกเสกเสร็จแล้ว
อ๋อปลุกเสกเสร็จแล้วใครจะ
นี่ครับ500เงิน 1,000
นี่ครับ
199
นวะ ทองแดงนี้100นวะ500
แล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวท้าวเวสสุวรรณให้โยมดูหน่อย
ทันเจ้าค่ะทัน
ทัน
นี่ครับท้าวเวส499นะครับ นี่ปกใบมะขามเป็นเนื้อเงินเหรอครับ
อันนี้เนื้อเงินครับ
เนื้อเงินนี่เท่าไหร่เหรอครับ
เนื้อเงิน 1,000 บาท
1,000 บาทนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ
ไปหลอมเรียบร้อย
นี่เป็นเนื้อนวะนวะนี่ นวะ500นะครับ
อ๋อ299
เงินบริสุทธิ์
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดังสามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมา ที่วัดเชิงเลนนะครับ มางานพิธี เททองหล่อนะครับ หลวงปู่ไข่นะครับ มาค่อนข้างสายนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บนะครับเพื่อนๆก็เลยมาสายไปหน่อย มางานเขาเริ่มตั้งแต่9 โมงนะครับ9 โมงกว่าๆพอดีผมเพิ่งรู้นะครับก็เลยมาเดี๋ยวไปสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ
งั้นผมขออันนี้นะ แลก ไม่น่าได้นะ นู่นไปองค์นู้นเลยไม่นู่นเลยขนมเลยขนมเลย
นี่ครับหลวงปู่ไข่นะครับ
มีถุงใหญ่เปล่ามีถุงใหญ่เปล่า
มานี้
เตรียมถุงเลยนะ
เรียบร้อย
เขาเปิดให้จองวันนี้เหรอครับ เปิดให้จองวันนี้นะครับ นี่ราคาจองเท่าไหร่เหรอครับ
1,999
1,999นะครับ
ก็องค์นี้5,000องค์นี้ 9,999เพิ่งปลูกเสกเสร็จเลย
ตรงนี้ 5,000ใช่ไหม ครับ พอปลุกเสกวันไหนครับวันนี้เหรอ
เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเช้า
เหรอผมมาไม่ทัน <laughs> ไหนมีแบบไหนบ้างครับอาจารย์
ก็มีแบบนี้แล้วก็มีล็อกเก็ต
อ๋อเป็นล็อกเก็ตใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ล็อกเก็ตจะเป็นแบบนี้
เป็นล็อกเก็ตล็อกเก็ตนี่
องค์นี้ 99
99ใช่ไหมครับ
99แล้วก็จะมี พระปกใบมะขามเอาหมดแล้วอ่ะ
นี่ในกล่องในกล่องนี่
อ๋อ
ในกล่อง
อยู่ในกล่อง
ครับ
อ่ะอันนี้เนื้อทองแดงเนื้อทองแดงเท่าไหร่นะ
ปกใบมาครับ แล้ว
99
99 99เนื้อเงิน
เริ่มให้จองตั้งแต่วันนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยคือได้เลยตอนนี้คือปลุกเสกเสร็จแล้ว
อ๋อปลุกเสกเสร็จแล้วใครจะ
ได้ได้ เอาว่า500เงิน 1,000 199
นี่ครับ นี่ครับ นวะ ทองแดงนี้100นวะ500
กี่สวย
แล้วก็
อันนี้เงิน
ท้าวเวสสุวรรณเอาท้าวเวสสุวรรณมาให้โยมดูหน่อย
ทันเจ้าค่ะทันอยู่เจ้าค่ะ
ทานโยม
นี่ท้าวเวส
นี่ครับท้าวเวส499นะครับ
อ๋อ ไม่ได้
นี่ปกใบมะขามเป็นเนื้อเงินเหรอครับ
อันนี้เนื้อเงินครับทองแดง
เนื้อเงินนี่เท่าไหร่เหรอครับ
นวะเนื้อเงิน 1,000 บาทครับ
1,000 บาทนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ
ไปทองใบใหญ่ไปแล้ว
อันนี้นวะ
ไปหมดแล้ว
นี่เป็นเนื้อนวะนวะนี่
ถ้าแผ่นเดียว
นวะ500นะครับ
อ๋อ299ถ้าเป็นเซตนั้นใช่
เงินบริสุทธิ์
ของโยมกี่ชุดนะ สองชุดก็299ก็เป็นเท่าไหร่100 500 1,500เดี๋ยวอธิษฐานแล้วใส่ในนี้เลย
เพิ่งปลุกเสกไปวันนี้นะครับ
กินตอนเช้า
ก็มาเช่าบูชากันได้นะครับ วัดเชิงเลนนะครับ หลวงปู่ไข่นะครับ
เดี๋ยวกลับแล้วไปเก็บแล้วเดี๋ยวลง โยมซื้อกลับแล้วเหรอหรือว่าไงจะกลับแล้ว เดี๋ยวนึงนะ ยายไหน น่าจะเป็นของฝาก
ถือว่าเป็นวัตถุมงคลรุ่นใหม่ของวัดเชิงเลนนะครับ
ใช่ครับ มีสาม ใช่ โยมได้นี่ไปยัง ได้ยัง ก็เซต ไม่เพราะว่ามันอยู่ในเซตนั้นเซต299ที่โยมทำบุญ
อ๋อแต่ยังไม่ได้รับ
อ๋อยังไม่ได้รับใช่ไหมอ่ะของโยม2ชุด ของโยม5ใช่ไหมครับ5ชุด
พอละ3 อันนะคะโยม
ไม่เผื่อ
เอาไว้เผื่อแจกพวก
เพราะว่าเขาจัดไว้เป็นเซตอยู่แล้ว299ที่โยมบูชา
ท่านอยู่วัดนี้เหรอ
ใช่ครับ
มันไม่ค่อยเจอเลยอ่ะ
มา
ท่านไม่ลงฉันใช่ไหม
ลงฉันลงครับลงฉัน
โยมมาเลี้ยงประจำอ่ะ
บวชตั้งแต่เป็นเณร กินรายการไม่ถึงตั้งแต่เป็นเณรแล้ว ไม่อยู่ตั้งแต่เป็นเณรใช่
ปอทอะไรละ
เรียน
สวยมากนะครับเนื้อเงินก็สวยนะครับ
โอ้โหสาธุแค่นี้ครับ
มาบูชากันได้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ
หมอท้อไป
มาไม่ทัน <laughs> หรือ มาไม่ทันพิธีปลุกเสกนะครับมาไม่ทันพิธีพุทธาภิเษก ผมเพิ่งทราบข่าวตอนสายๆนะเพื่อนๆเสียดายมากเลยแต่วันนี้ก็ มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆดูนะครับ เหมือนมาเก็บเต็นท์ช่วยทางวัดครับ <laughs> นี่ก็เป็นวัตถุมงคล
ยังไม่ได้นั่นเลย
รุ่นเก่านะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับมีให้เช่าบูชานะครับ แต่วัตถุมงคลที่ ปลุกเสกวันนี้ก็ถือว่าใหม่นะครับ ก็น่าจะเป็นพิธีใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับ เปิดจองรูปเหมือน หลวงปู่ไข่นะครับ ก็มีหลวงปู่ไข่อินทสโรนะครับขนาด9นิ้ว จัดสร้าง90องค์ภายใต้บรรจุมวลสารและอุดเหรียญเป็นกรณีพิเศษนะครับ นี้เป็นราคาจองนะครับ 9,999 บาทนะครับแล้วก็ขนาด5นิ้วจัดสร้าง75องค์เองนะครับใต้ฐานบรรจุมวลสารและอุดเหรียญ กรณีพิเศษราคาจองนี้ 5,000 นะครับแล้วก็ขนาด3นิ้วจัดสร้าง99องค์ ภายใต้ฐานบรรจุมวลสารราคาจอง 1,999 นะครับ นี่ครับ ก็จะมีเบอร์โทรติดต่อสอบถามนะครับ 098 548 7471 นะครับพระมหาเนตินะครับ เพื่อนก็ โทรมาสอบถามได้นะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลใหม่ๆนี่แหละครับ นี่ครับ 09855487 471นะครับ นี่ก็เป็นเลขที่บัญชีของวัดนะครับ เสียดายมากนะครับเพื่อนๆ มาไม่ทันพิธี <laughs> ผมก็รู้ข่าวสายๆครับ นี่ครับ ก็เป็นวัตถุมงคลที่ปลุกเสกวันนี้นะครับนั่นอยู่ในกล่องนะครับ แต่ก็ยังดีมาทันตอนนี้นะครับ เกือบไม่ทันเลยครับ มาสายไป เอาเป็นว่า ถ้าเพื่อนๆอยากได้วัตถุมงคลรุ่นใหม่ของ ทางวัดเชิงเลน วัดหลวงปู่ไข่ก็มาเช่าบูชากันได้เลยนะครับเปิดให้เช่าบูชาแล้วนะครับ
ฮะเพิ่งมาเหรอ ยังมีติดตามนะ
ตอนนี้ทางวัดก็ทยอยเก็บ โต๊ะเก็บเก้าอี้แล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ถึงมาไม่ทัน พิธี ก็ยังได้มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ รับชม ก็มาเช่าบูชากันได้นะครับ ที่วัดเชิงเลนนะครับ หลวงปู่ไข่นะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ